สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะวันนี้นะแอมกลับมากับคลิปวิดีโอการแต่งหน้านะคะในลุคนี้เลยค่ะต้องขอบอกว่าเป็นลุคที่ค่อนข้างเป๊ะนะคะแต่ว่าใช้เวลาแต่งจริงเนี่ยเพียงแค่10 นาทีเท่านั้นนะคะซึ่งเป็นลุคที่แอมแต่งบ่อยมากๆนะจ๊ะแล้วก่อนหน้านี้นะคะได้ลงคลิปวิดีโอของถูกและดีในเซเว่นไปนะคะซึ่งมีกระแสตอบรับที่ดีมากๆนะคะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่คอยติดตามกันนะจ๊ะแล้วแอมกลับบ้านที่นครสวรรค์ไปนะคะผิวแอมคือแบบผิวมันไหม้อะเพราะว่าแดดที่นครสวรรค์แรงมากๆนะคะก็ไปเจอของเซเว่นตัวนึงก็เลยเอามาเมาส์หน่อยนะอ่ะนี่เลยจากกูต้าแม็กนั่นเองนะคะแอมว่าเพื่อนๆคงจะเคยเห็นแล้วล่ะในเซเว่นนะคะเพราะว่าราคาแค่99 บาทนะคะ1ซองนะคะมี7เม็ดด้วยกันทานได้1อาทิตย์นะคะแล้วแอมเนี่ยทานวันละ2เม็ดนะคะก็คือทานก่อนนอนนะเพราะผิวแอมมันไหม้แอมก็เลยแบบอัดไปเลยวันละ2เม็ดนะคะแล้วแอมจะอ่านส่วนผสมให้ฟังก่อนนะคะเผื่อมีเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะส่วนผสมก็จะมีแอลกลูตาไทโอนนะคะ lipoic acid นะคะมีสารสกัดจากส้มอะโลเวราเชอร์รี่นะคะแล้วก็มีสารสกัดจากมะเขือเทศเปลือกสนเมล็ดองุ่นแล้วก็ zinc นะคะ zinc ก็จะช่วยคนเป็นสิวนะคะให้สิวเนี่ยแห้งแล้วก็ยุบเร็วนะคะรวมถึงให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะคะส่วนพวกสารสกัดจากเมล็ดองุ่นเปลือกสนเชอร์รี่นะคะแล้วก็มะเขือเทศและส้มเนี่ยก็จะช่วยเรื่องให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้นนะคะแล้วก็ลดริ้วรอยก่อนวัยนั่นเองนะคะก็ช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นนะแอมทานหมดไปแล้วนะคะ3ซองนะก็รู้สึกว่าผิวมันดีขึ้นจริงๆนะคะแล้วก็รอยไหม้รอยอะไรที่กลับบ้านเนี่ยรู้สึกว่าผิวมันโอเคขึ้นนะก็เลยเอามาพูดนะคะตอนที่แอมทานไปได้1ซองนะคะแอมได้นำมาโพสต์ลงใน Instagram กับ Facebook แอมนะคะสรุปว่า มีเพื่อนๆหลายๆท่านนะมาคอมเมนต์บอกว่าทานตัวนี้แล้วผิวมันใสขึ้นจริงนะแต่ว่าของมันขาดตลาดบ่อยนะคะในเซเว่นขายหมดบ่อยเพราะว่ามันถูกเนาะ99 บาทเองนะมีเพื่อนๆนะบอกว่าเขามีเพจใช่ไหมแอมก็เลยไปหาดูใช่ไหมแอมไปเจอเพจเขาแล้วสรุปว่าเพจเขาเนี่ยส่งของฟรีด้วยแอมก็เลยสั่งมาอีก4ซองนะคะราคา99 บาทแล้วคือส่งฟรีด้วยไงก็เลยสั่งมาตุนไว้นะคะจะได้ไม่ต้องออกไปซื้อบ่อยๆเนาะก็เลยเอามาพูดในคลิปนี้นะคะเพราะว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะสำหรับเพื่อนๆที่แบบไม่อยากทานวิตามินเป็นเดือนๆแล้วก็ปุกหนึ่ง 3-4 พันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการประหยัดเงินด้วยนะคะเพราะว่าส่วนผสมของเขาเนี่ยเหมือนทานวิตามินกระปุกแพงๆแต่แบบเอาหลายๆอย่างมารวมกันอยู่ในซองเดียวนะ แล้วมันก็สะดวกพกพาด้วยนะคะเพราะว่าซองมันเล็กๆนะสำหรับไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศอะไรเงี้ยก็พกซองนี้ซองเดียวจบนะจ๊ะก็เลยเอามาพูดเนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มการแต่งหน้ากันเลยดีกว่านะจ๊ะว่าลุคนี้เนี่ยแต่งไงไปเริ่มกันเลยจ้า โอเคค่ะก็จะมาเริ่มนะคะหลังจากที่แอมลงครีมอะไรไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยแอมก็จะมาทานี่เลยนะคะเป็น primer นะคะของ Maybelline นะคะรุ่น Baby Skin นะแต่ในไทยยังไม่มีนะคะแอมซื้อมาจากฮ่องกงนะก็หาได้ตามร้านหิ้วนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะมีขายหลายร้านมากๆนะคะก็ลงไปก่อนนะจ๊ะคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องผิวเนี่ยไม่ต้องใช้ primer ก็ได้นะคะอย่างแอมไม่ต้องใช้ก็ได้นะแต่ว่าแอมซื้อมาแอมก็อยากลองไงแอมก็เลยใช้ก่อนนะจ๊ะต่อมานะคะรองพื้นนะแอมก็จะเลือกใช้เป็นของ Chanel นะคะรุ่น Perfection Lumiere นะเบอร์ 30 นะคะรองพื้นตัวนี้เป็นรองพื้นที่แอมใช้บ่อยที่สุดนะคะแล้วก็ เป็นรองพื้นที่คือมั่นใจอะว่าทาออกไปแล้วปังแน่ ค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็อยู่ติดนานทั้งวัน มาต่อด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ คอนซีลเลอร์ที่แอมเลือกใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นของคอลเลกชันนะ แอมใช้เบอร์ 03 นะ เป็นตอนนี้กลายเป็นแบบ favorite ไปแล้วอะคือใช้บ่อยมาก แล้วคือที่มันดีอะคือมันไม่เป็นคราบ แล้วก็อยู่ติดทนนานนะคะ แอมก็เลยชอบนะ ต่อมานะคะก็จะมาต่อด้วยนี่เลยจ้า base ของ MTI เหมือนเดิมนะ เป็นของที่แอมขาดไม่ได้เลย เพราะว่าแอมเป็นคนหน้ากลมไง อย่างที่บอกไปแล้วเนาะหลายๆคลิป ถ้าเกิดว่าแอมไม่ทำแบบ ไม่ shading หน้าหรือแบบไม่ทำให้หน้ามีมิติอะหน้าแอมก็จะดูกลมกว่าเดิม แล้วก็ลงนะจ๊ะบริเวณ หลังจากนั้นนะคะจะใช้เป็นนี่เลยครีม blush นะคะของ Topshop นะ สีนี้ชื่อสี Head Over Heel นะคะ ดูได้ว่าแบบแอมใช้แบบสุดจริงๆอะเธอ ใช้แบบจนเหลือแค่นี้คือแบบสีมันสวยแล้วมันก็ติดทนนานด้วยนะคะ เป็นของที่แอมรักมาก แล้วก็ไม่มีขายที่ไทยนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วหลายๆคลิปเนาะค่ะแอมซื้อมาที่มาเลเซียนะคะหลังจากที่ลงแก้มอะไรไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแอมก็จะมาลงแป้งนะคะ แป้งที่แอมใช้ในวันนี้นะก็ MTI นะคะ เป็นแป้งที่แอมใช้บ่อยมากนะคะ เพราะว่าใช้ดีแล้วก็ติดทนนานด้วยนะคะ ว่าแต่พับฉันหายไปไหนโอเค <laughs> พับนะจ๊ะอ่ะลงแป้ง เป็นแป้งที่แบบราคาอยู่ที่550นะ แต่ว่าใช้ได้นานมาก ทนผิวคล้ำก็ใช้แล้วก็หน้าไม่ทำให้หน้าวอกด้วยอ่ะ หลังจากลงแป้งเสร็จนะ แอมก็จะลงเป็นนี่เลยค่ะ เป็นของ 4U2 นะคะ สีนี้ชื่อสี Dark Chocolate นะคะ แอมจะมาลงบริเวณหัวคิ้วเนาะ หัวคิ้วก็ปัดไปตามรูปคิ้วของเรานะคะนะแอมซื้อมา 134 บาทเองนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ สีเหมือนไอ้นี่เลยอลิซาเบธแล้วแบบอันนั้นมันพันกว่า อันนี้ 134 บาท ต่อมานะคะก็จะมาใช้ที่เขียนคิ้วนะคะ แอมใช้ตัวนี้แอมซื้อมาจากฮ่องกงนะคะ แอมก็มันจะเป็นแบบพู่กันเมจิใช่ไหมแอมก็จะลงไปตามรูปคิ้วของแอมปกตินะคะ เพื่อนๆมีดินสอเขียนคิ้วอะไรที่เพื่อนๆใช้อยู่ก็ใช้แบบนั้นเลยโลด หลังจากที่ได้คิ้วไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาลงตานะ ตาจะใช้เป็นของ The Balm นะคะ ตัวนี้ Mary เป็นตัวที่ดังทั้งในยุโรปเอเชีย ใครๆก็แบบ คลั่งไคล้ในแบบไฮไลท์ตัวนี้มาก แอมก็จะลงไปนะคะ บริเวณเปลือกตาก่อนนะ ลงไปให้ทั่วเปลือกตานะจ๊ะ แล้วก็บริเวณโหนกคิ้ว สันจมูก บริเวณหัวตานะคะ ต่อด้วย NYC นะคะซึ่งเป็น bronzer ที่แอมใช้ บ่อย เอ๊ะ แปรงฉันหายไปไหน <laughs> ก็ใช้สีนี้นะคะเรียกว่าสีกันตายนะคะ คัดเบ้าจากคัดเบ้าเบาๆนะคะให้ดูว่าแบบมีบล็อกตานิดหนึ่งไม่ต้องคัดแรงนะคะเพราะว่าถ้าคัดจัดหนักจัดหน้าจะดูแก่จนเกินไปนะจ๊ะ หลังจากที่เราคัดบล็อกเสร็จนะคะก็จะ contour จมูกนะคะใช้อันเดิมเนี่ยแหละ contour หน้าเลยหน้าไปเลย พอเรียบร้อยแล้วนะคะตาเราก็ จะมากรีดอายไลเนอร์นะคะอายไลเนอร์ที่แอมใช้ในวันนี้นะคะจะเป็นของ Mistine นะคะรุ่น Super Black Fix Liner นะคะก็จะกรีดไปแบบบริเวณปลายตานิด โอเคพอได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมาดัดขนตานะคะก็ใช้ของ Beauty Buffet เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาสคาร่าที่แอมใช้จะเป็นของ Mistine นะตัวเดิมตัวนี้คือแอมพูดหลายรอบแล้วว่าแบบใช้มาเกิน10แท่งคือมันแบบ เป็นมาสคาร่าที่ราคาถูกนะคะไม่ถึง100แล้วก็ ล้างออกง่ายนะคะดำหนายาวนะคะแล้วก็งอนด้วยแอมแบบเมื่อก่อนอะเป็นคนที่ชอบใช้มาสคาร่าแบบ waterproof นะแบบกันน้ำเพราะอยากแบบปังทุกวันแต่พอตัวเองมาแบบแต่งหน้าบ่อยๆเข้าเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยใช้มาสคาร่าแบบ waterproof มันต้องแบบ ใช้ที่เช็ดเครื่องสำอางแบบ ที่ตาทุกวันอะแล้วคือแบบบางครั้งมันไม่ออกมันต้องแบบขยี้อย่างเงี้ยแล้วตาก็อักเสบก็เลยรู้สึกว่าใช้แบบไม่กันน้ำหรือแบบเป็น smudge proof แบบที่แบบกันเหงื่ออะไรเงี้ยก็พอแล้วนะคะ ต่อมานะคะก็จะมาใช้บรัชนะเป็นของ KMA นะคะตัวนี้ขอบอกนะว่า ราคาแบบ150นะคะ150ค่ะเพื่อนๆคือเป็นของที่แบบราคาไม่แพงแล้วก็ใช้ดีนะคะแอมซื้ออย่างเงี้ย ไว้ที่บ้านนครสวรรค์นะแล้วแบบแม่ก็ใช้แม่ใช้หมดไปแล้วอันหนึ่งก็ซื้อให้นางมาอีกอันคือแบบมันใช้ดีจริงๆแล้วสีมันน่ารักมากอันนี้เขาไม่บอกสีนะว่าสีอะไรแต่ราคาแบบ150อะ อยู่ติดทนด้วยนะคะ โอเคหลังจากที่เราแต่งหน้าอะไรกันเนี่ยเราก็จะมาติดขนตานะคะเป็นของเมลินดานะคะรุ่นนี้ใช้104นะคะติดขนตาแป๊บนึงนะจ๊ะเดี๋ยวกลับมาจ้าโอเคค่ะหลังจากที่ติดขนตาเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมาทาปากเนาะเป็นของลำคามนะคะสีนี้ชื่อว่าสี Pink Velvet นะคะจะบอกว่าเป็นสีที่แบบถ้าเห็นแอมทาสีชมพูแบบแรดๆอะคือสีนี้เลย <laughs> ต้องพูดอย่างนี้นะเป็นสีที่แบบแรดแต่แบบสวยอะ <laughs> ชอบแล้วคือแบบ ทาแล้วแบบออกมาปังมากพูดแค่นี้เลยจริงๆ เด่นมาแต่ไกลตั้งแต่ปากซอยอะ เป็นไงสีเป็นไงบอกแล้วว่าสีมันแบบแรดมาก คือเนี่ยเป็นลุคที่แบบแอมแต่งแบบออกไปข้างนอกแล้วคือแบบเป็นลุคกันตายนั่นเองนะคะเพราะว่ามันแต่งง่ายแล้วก็แต่งเร็วด้วยนะคะเนี่ยแค่แป๊บเดียวประมาณ10 นาทีก็เสร็จแล้วอะถ้าแบบไม่ต้องพูดอะไรด้วยเนาะก็ซ้ำ bronzer อีกรอบนึงรู้สึกว่าน่าจะกลมมากในกล้อง ไม่ใช่ในกล้องนะตัวจริงก็หน้ากลม <laughs> นั่นแหละ ก็ เป็นลุคที่แบบ ตาอะไรก็ไม่เท่าไหร่แต่ขอแบบให้ปากแบบเด่นไว้ก่อนนะคะหรือแบบถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบแบบ shimmering นะคะ shimmer เต็มหน้าอย่างเงี้ยก็นี่เลย The Balm นะที่เราใช้ทาตานะคะปัดไปได้นะคะบริเวณ ให้มันแบบรู้สึกว่าหน้าฉันมีอะไรอะไร something ก็ปัดไปให้หน้ามันดูแบบ มี shimmer โอเคค่ะสำหรับลุคนี้นะคะก็แต่งกันเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้ไปดูในกระจกมาแล้วแบบ <laughs> คิ้วกับผมมันคนละสีกันนะก็เลยเติมมัสคาร่านะคะเป็นของ Maybelline นะคะเป็นมัสคาร่าทาคิ้วนั่นเองนะคะโอเคสำหรับลุคนี้นะคะก็เสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะวันนี้ก็ทาเล็บเหลืองปากชมพูนะจ๊ะแล้วก็ชุดก็จะใส่ประมาณนี้นะจ๊ะก็จะแอบเซ็กซี่นิดนึงอะไรนิดนึงนะจ๊ะอยากจะแซ่บบ้างนะจ๊ะอ่ะโอเคนะคะตอนนี้นะคะมี Facebook Fanpage แล้วนะคะชื่อว่า Amy Kitiya นะคะชื่อเดียวกับใน YouTube เลยจ้าแล้วก็มี Instagram นะคะชื่อว่า makeup_amy นะคะก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่มีข้อสงสัยอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์ลงมาบอกได้เลยนะจ๊ะแอมนีจะตอบทุกคอมเมนต์นะคะโอเคค่ะก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยเนาะเพราะว่าแอมจะอัปเดตข้อมูลดีๆกันตลอดเลยนะคะ สำหรับวันนี้เนาะลุคนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย